เหมือนเราเป็นมะเร็งลามหัวนะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ กินยา หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะพิมพ์ดูขมิ้นชันหญ้าแพรกขมิ้นชัน1 กำมือหญ้าแพรก1 กำมือ แล้วก็เอาผ้าขาวบางมาคั้นแบบน้ำปูนใส พิมพ์ในพิมพ์มือถือมี สูตรยา แก้มะเร็งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นตับ เป็นไต เป็นมะเร็ง ไปเปิดดู เขามีวิธีขมิ้นชันหญ้าแพรกกับน้ำปูนใส
เอารถมาไหม นั่งก่อนนั่งก่อนไหม
ดูนะ เขาเป็นไรอ่ะ เขาเป็นไร เขาเสื่อม ไม่ได้เคาะตรงนี้เคาะตรงนี้ อันนี้เขาเรียกต้นขา อย่าไปเคาะตรงนี้ใช่ไหมเอานี้ไม่ได้นะนี่ต้องดูจุดเคาะด้วย ทำบุญเท่าไหร่ดิ1,200นะในวัดทำหน้าที่ส่งแล้วกัน 1,200วัดไหนก็ได้นะ ทำอยู่ที่ พญานาคสุรกายเจ้ากรรมทั้งหมดแค่นี้พูดแค่นี้ พญานาค ที่สิงอยู่ในตัวเราอ่ะ พญานาคสุรกายเจ้ากรรมที่สิงอยู่ในตัวเราเนาะขนาดเอาต้นเหตุให้ออกไปก่อนเนาะ เดินไม่ได้เลยเหรอ นิดเดียวเอาลุก เอาหยิบ
เดี๋ยว
ไป
เอ้ยนี่มาถึง
ลุก หยิบ ดี
ห้องน้ำ
จับมือผมไว้ แล้วเราก็ไปด้วยกัน
นะคะ
ไปเดินเล่นด้วยกัน ดี
เดี๋ยวไปรอ
เยี่ยม
ต
เดินไหม
รงนี้ไม่มีคนนั่งใช่ไหม
ดี
อ๋อเดี๋ยวเขารอ
ดี ไหมเดินได้แล้วนี่ ไม่นิดหน่อยแล้ว ลุกตัวตรงกันดิตัวตรงกัน
ทำไมอะข้างนอกค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวนั่งนู้นก็ได้
หลวงพ่อปานกับหลวงปู่ดูจะพยุงร่างกายพี่เอง
พี่มี่พี่นิก
มาทีละก้าว ดี ดีมาหาผมทีละก้าว ไหม มือออกตัวตรง ตัวตรงไม่ต้องเดิน ไหมเราเดินไม่ได้เลยนะตัวตรงตัวตรงก่อนไม่ต้องเดินเดี๋ยวไปตกใจเอามือลง นะตัวตรงตรงพิเศษ ตัวตรงนะ เดินมาหาผมนะค่อยๆเดิน ดี ดีเก่งดี ไม่เป็นไรค่อยๆมา มือเดียว มือเดียว มือเดียว
โชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
มือเดียว นี่อ้าวพอแล้วมา ที่ให้ไปทำอันนั้นอ่ะเพราะว่าร่างกายเราอ่ะ มันฉ่ำด้วย น้ำเหลืองใช่ไหมของมะเร็ง ทำไปกินแล้วมันจะแห้ง จะดูดแห้งเลย
เดี๋ยวให้คุยกับสินแสเดี๋ยวบอก
ถามคุณแสนอ่ะเดี๋ยวเขาจะแนะนำให้ไปพิมพ์ดู พิมพ์ดูอ่ะพักมา พักในท้อง